สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมพี่เกมอากาศครับวันนี้มาเกม PB เช่นเคยครับอืมมาคงสายพี่มันก็ ต่อคลิปที่แล้วใช่ไหมใช่ครับก็เพราะว่าเอาไปแบบว่าตัดเพื่อคลิปมันจะได้ไม่นานเกินไปนะผมก็เลยตัดคลิปสักหน่อยนะฮะ โอเค อืมสกอร์แม่ง ตามอยู่หนึ่งดาวแม่ง กะจะไม่ทำอะไรนะทำมาหากูหากินอะไรอย่างเงี้ย อัดไว้เดี๋ยวไปปล่อยครับผม เฮ้ยยังไม่ตายวะ อู้ โอ้ my god โอ้อะไรวะเมื่อกี้แม่งกำลังงงๆอยู่เลยว่าทำได้ไง แม่งก็ดีแล้วกระสุนไม่หมดก่อน ต้องรีบอัดครับไอเทมจะหมดแล้วนะฮะนี่แหละครับประเด็นสำคัญ ไม่ใช่ว่า อ่ะเพราะว่าไม่ โอ้ไอมายิอะไรเนี่ยมายุริเหรอ ที่หนึ่งทีมนู้นอะยังต่ำได้ประมาณสามสี่พันไป เชื่อไหม คิวขนาดนั้นหกสิบตัว สักสามพัน อี เอ็กซ์ พี ไปเงินก็ได้สักพันห้า สองพันนะประมาณนั้น เฮ้ยยิงสู้ไม่ได้สักรอบเลยเหรอ อะไรวะ โอ้ยนี่อ๋อไม่ใช่ซิกแซกนี่ ซิกแลกซิกแลกซิกเล็กซิกแลกโอ้สี่แต่ห้าสับ ก็ชิบหายตอนที่แล้วแม่งยังเก่ง เหรอ เฮ้ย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  ห้าแปดเดี๋ยวเพิ่งขอคืนสักตัวสองตัว เอาอีกแล้ว นี่บอกแล้วอ๋อสองพันเนาะอ๋อนี่นี่โอ้สี่พันเค my god ไปแล้วออกแล้ว อะไรวะ เดีย รีบ เราก็เล่นด่านใหม่เหมือนเดิมฮะ อืมของดีของดีอืม แอดคนนี้โปรเฉย อยากซื้ออะใครได้โดเนทไหมหน่อย <laughs> ไหนดิ ได้อย่างนี้เหรอ นี่ คือเซ็ตมันครบนะฮะ ถ้าแบบเอานี่ก็ครบนี่ จริงๆก็ไม่เอาก็ได้ อ๋อถ้าเราซื้ออันนี้เรา speed up อ๋อแล้วมันต่างกันนี่ไงวะ ช่างมันโอเค คนนี้โปรเฉย เจอแล้วสวนสนุกฟักทอง ไม่เอาใหม่ เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า สวนสนุก Headhunter เหรอเอาไปลุยกันเลย Headhunter หรืออะไรก็ไม่กลัวแล้ว ทีมก็เล่นได้หมดนะฮะแต่ว่าแค่ยิงหัวไม่เก่งเฉย เอาละครับแล้วตอนนี้ทีมเรานำอยู่นะครับเราจะไปเป็นตัวถ่วงทีม ซะมากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเจ็ดหลาเจ็ดเมตรไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้มันไม่ได้ห่างเจ็ดหรือว่าระเบิดตัวเองวะ ไม่ใช่ เอาเว้ยเอาคืนเว้ยระเบิด เย่ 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 อู้หูหูมันจ้องล้างจ้องผ่านกูขนาดนี้เลย ขอเปลี่ยนปืนให้หน่อยนะครับมาเป็น Crystal V เนี่ย เฮ้ยไม่แตก หมวกหลุดเมื่อกี้หมวกหลุดแต่ไม่แตก เอาละ ระเบิดออกไหมเนี่ย ทีมเราได้ขึ้นรัวๆ โอ้อะไรวะงั้นเราไปเล่น อักดีกว่าฮะรู้สึกว่ามันจะ พอพอไปวัดไปวาได้อยู่ อ้าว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  อุ๊ยเราเดินเงี้ยเราเสียเปรียบเพราะว่ามันยิงเราได้นะฮะแต่เราต้องยกหลบ ระเบิดแรงอยู่กันนะ ใครแม่งในช็อตในช็อต เอาไปกูโอเยียด้วย โอ้อะไรวะกูโดนแค่นี้กูตายเลยเหรอ โอ้ถ้าปกตินี่คือกูโดนมานี่ก็ก็ก็ตายใช่ไหม Stick together แปลว่าโอ้ไปพร้อมกันเหรอ เอา ก้มหัวไว้ครับก้มหัวไว้ โอ้ อะไรเนี่ย แบบ โอ้หาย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 สกอร์จะตามแล้วสามสิบวิไม่น่าทันหรอตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอาไว้เริ่มตีตื้น ปาระเบิดดักแม่ง เดี๋ยว อ๋อ โอ้ยเงิน อี พี แม่งพุ่งเป็นพันเลย คนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้เลยนะแป๊บเดียวเงินห้าพันละ โอเคนะครับเอ้ยใครแม่งแอดเพื่อนมาวะ เอเอเทพไม่ยังขอขอยังไม่รับเพื่อนเลยกันนะ โอเคนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมเหมือนเดิมนะผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า